สั้น FC เรื่องเด็กดี โอ้ย สวัสดีนะฉันชื่อบิวตี้เป็นคนที่รวยที่สุดเลย ทำไม โรงเรียนมันดังขนาดนี้เนี่ย โอ้ยโอ้โหดูดิฉันรวยมากเลยซื้อกระเป๋ามาเป็นล้านโอ้โหกระเป๋าแบรนด์เนมนี่มันกระเป๋าผ้าใส่ไป ไปที่ไหนก็ได้แหละโอ้ยกระเป๋าเยอะมากเลยอ่ะไม่รู้จะใส่ใบไหนไปเที่ยวเล่นดีนะอันนี้มันใบอะไรก็ไม่รู้โหวันนี้นะฉันจะไป เดินเล่นสักหน่อยอันนี้กระเป๋าโอ้โห ฉันให้อีกกระเป๋าเลย เอานี่มันกระเป๋านักเรียน นักเรียน เออเอ้ยเอากระเป๋านี้แล้วกันสวยดีโหกระเป๋านักเรียนฉันจะเก็บวันนี้เนี่ยนะไปกินข้าวหน้าบ้านดีไหม ไม่ใช่ข้าวหน้าบ้านดิข้าวนอกบ้านข้าวหน้าข้าวหน้าบ้านมันมันไม่ใช่หน้าบ้านนะมันอยู่ตรงนู้น ข้างบ้านแล้วกันเออ รุ่นพี่ของเราอยู่ไหนนะ เอ้ย จะยืมรถซะหน่อย เออใช่ใช่ใช่ไม่รู้จะยืมรถเขาไปหรือเปล่า เออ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 ไปยืมไม่ยืมพี่คะขอยืมรถนี่นะคะโอ้โทรเอาไปเลยโอ้รุ่นพี่แต่งตัวได้ดีมาก อืม ขี่รถ ไม่ได้ ขี่ไม่เป็นเหมือนกันนะแต่ก็ขี่ขี่ชนชนไปบ้างอะเนาะเออเฮ้ยไอ้นี่
ใช่อัน
ตายไม่ดูตามมาเลยเนี่ย เฮ้ย จอดตรงนี้แหละ เฮ้ยนี่จะกินข้าวอะไรดีนะโอ้ย ดูสิไอ้สักนั่นนั่งเล่นเป็นผิดเลยอะ อ้าวนั่นเจ้าของร้านเหรอเนี่ย กินอาหารเลยแล้วกัน วันนี้ฉันจะสั่ง นี่แล้วกัน ไอศครีมอืมเลยอร่อย กินไปสักอัน หนึ่งสักอันสองอันเป็นยังไงนะ ไปดีกว่า วันนี้นะ ฉันจะไปเดินเล่นมากเลยอ่ะใช่สนุกมากๆเลยกลับบ้านดีกว่า ถอยรถเลยถอยถอยถอย ดาดา ดาดา เอารถไปคืนรุ่นพี่ก่อนนะคะ ได้รุ่นพิเศษแล้ว ฉันต้องขอบคุณรุ่นพี่นะ แล้วก็กลับไปนอน โอ้ ย โอ๊ย <laughs> เจ็บ โอ๊ย <coughs> สงสัยเพลินไปหน่อย <laughs> ฉันก็จะนอนแล้วแหละ ใช่ใช่ใช่ฉันก็จะนอนแล้ว เอ้ยนอนนอนนอนกระเป๋ารกเป็นบ้าเลย นอนดีกว่า เฮ้ย ลืมของที่บ้าน มาเอาของหน่อยดีกว่า นี่นะผู้หญิงคนนั้น ชอบเดินข้ามถนนรถมาก็ไม่หลบ
เอา
<laughs> ฉันก็จริงอยู่ฉันเดินทุกวันเห็นมันโดนรถชนทุกวัน อืม เฮ้ยฉันลืมอะไรเหรอ อืม ฉันอยากใส่ชุดใหม่อ่ะ ชุดนางฟ้าเบล <laughs> นางฟ้าเบลเลยล่ะ ใส่ชุดอะไรดีนะ ชุดว่ายน้ำมันไม่ร้อนนะ เออ อือหือ
เออซื้อมาแล้ว
ชุดอะไรดีนะ
เก็บไว้เดี๋ยวเผื่อไปบ้านยายเมษาก็ค่อยไปเล่นที่นู่น
เฮ้ย ชุดนี้ ก็ดีเหมือนกันนะ ชุดเจ้าหญิง อืม ชุดนี้แหละ สวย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  ไปดีกว่าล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 า จะขี่ เอ่อ จักรยานดีไหม นี่คือจักรยาน โอ้ จักรยานขี่ อันนี้คือจักรยานเรา จักรยานพี่อ่ะ อยู่ด้านนอก มั้ง อืม ใช่ ไม่เอาอ่ะ เปลือง <laughs> เปลืองแบตเตอรี่ เอ้ย เราเลยนะ มีเงินยี่สิบบาทเองอะ ไปเดินเล่นหน้าร้านอาหารดีกว่าให้เขาสงสารเรา <laughs> อ้าวไม่ใช่ ร้านอาหารช่างใหญ่โตมาโหร้านจริงเลย นานานานี่เป็นอะไรอะที่จอดรถงั้นเหรอ เฮ้ย อะไรขาวๆ เฮ้ย นี่มันกระเป๋าของ พี่คนนั้นนี่นะเราเห็นประจำเลยนั่นน่ะ พี่บ้านตรงนั้นน่ะ เขาจะมากินอาหารที่นี่อ่ะ เราต้องไปถามดูหน่อย เราต้องไปถามพี่ซะหน่อยแล้วว่าใช่กระเป๋าของพี่หรือเปล่า ติ๊งนองติ๊งนอง เฮ้ใครมา เฮ้ย เจ้าหนู ใช่กระเป๋าของพี่หรือเปล่าคะ เฮ้ย นี่มันกระเป๋าของฉันนี่นะ ใช่ใช่ใช่อ๋อค่ะ หนูเอาวางไว้ตรงนี้นะคะ ใช่จ้ะ ขอบคุณนะหนูที่ให้กระเป๋าพี่น่ะ โอเค อ่ะ นี่
ระวังโทรศัพท์แม่หล่นนะ
เอาน้ำไปกินนะ
ชาร์จแบตอยู่
โอ้ย ขอบคุณมากเลยค่ะพี่ จ้า ไม่เป็นไรหรอก ขอบคุณมากเลยนะคะ <laughs> จ้า พี่ก็ขอบคุณเหมือนกัน อ่า เดี๋ยวพาไปส่งบ้านแล้วกันโอเคไหม โอเคค่ะ นี่ไงถึงบ้านหนูแล้ว ค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณนะจ๊ะที่คืนกระเป๋าพี่ บ๊ายบาย ค่ะ วันหลังพี่ซื้อขนมมาให้กินนะ ได้เลยค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับคลิป เด็กดี บ๊ายบาย